มิลี่นะคะพาพี่พาน้องนะคะพาจอมจุนมา มาเลาะหนองคือเก่าเลยจ้าพี่น้องค่ะมาเอาอาหารให้ปลานะจ้าพี่น้องค่ะนะคะ เพราะว่าจอมจุนเลิกโรงเรียนแล้วก็ส่วนมาพี่น้องค่ะยายยายพาละยายยายพาหนูไปเอาอาหารไปให้ปลาหน่อยว่าซ่านก็เลยต้องจัดให้นางละค่ะ พี่น้องจ้านะคะสำหรับตอนนี้ก็ ฟังเสียงพี่น้องค่ะฟังเสียงเด้อจ้าเด้อนะคะ ฟังเสียง บอกว่าตัวใหญ่บ่ตัวใหญ่อีหลีค่ะพี่น้องค่ะเยอะมากนะคะสำหรับคลิปนี้พี่นี่ยายหลานพามาเบิ่งปลาโดยเฉพาะคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะจักสิไปไสแล้วเนาะนอกจากเบิ่งปลากับออกกำลังกายพี่น้องโอ้ยเบิ่งมันกระเด็นมาใส่พี่น้องค่ะเอาเดี๋ยวยายหลานกลับหน้ากล้องให้พี่ให้น้องเบิ่งกันได้เต็มที่เลยค่ะพี่น้องค่ะสำหรับ EP นี้นะคะพี่น้องคลิปนี้นะคะ พี่น้องจ้า เอาจ้าพี่น้องค่ะเบิ่งได้สะใจค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะนะคะ เอาอาหารให้ปลาจ้า อาหารนั่นคือหยังอาหารนั่นก็คือ ขนมปังนะคะ ขนมปังที่ กินได้นะคะ ขนมปังที่เอามาซื้อมาจากโรตัสนะคะ พี่น้องค่ะ ไปทางใดก็เขาตัด มองนี่แหละค่ะพี่น้อง
เจ๊แจ๊
นะคะ จังสี่ละค่ะพี่น้องค่ะนะคะ เอาให้ปลาเต็มๆเลยจ้านะคะ โอ้น่ะ โอ้น่ะ โอ้ยเอาขาลงไปเบิ่งเปียงพี่น้องขานี่ เอาขาลงไปบ่ได้เลยจ้า โอ้โห เยอะมากนะคะ พี่น้องค่ะบอกเลยว่าเยอะมากนะคะขอบคุณนะคะ1
เหม็นมาก
ล้านดวงตามาเบิ่งปลานำกันจ้า พี่น้องค่ะ
อยากจะบอกว่า
เอาเหีย
ขนมปังเน่าเหม็นที่สุด
เพิ่นอนุรักษ์ไว้นะคะเด้อนะคะ อนุรักษ์ไว้บ่สามารถสิมาตกมาตึกมาหว่านได้เด้อค่ะเด้อนะคะสำหรับจุดนี้นะคะ พี่น้องคะให้พี่ให้น้องเบิ่งกันเต็มๆเลยค่ะ ปลาบึกนะคะ พี่น้องคะถ้าบอกว่าปลาดุกก็คือได้พี่น้องค่ะปลาดุกรัสเซียเนาะค่ะเนาะตัวใหญ่ๆนะคะ นี่แหละค่ะ <laughs> พี่น้องคะเอาเลยค่ะบูดจัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ คุณอาอีสานฝรั่งแฟมิลี่นะคะ สวัสดีค่ะอา เฮ็ดหยังเนาะตอนนี้เฮ็ดหยังอยู่ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ อีสานฝรั่งแฟมิลี่จะให้สติกเกอร์นะคะ หัวใจกอดๆมานะคะตาโลโลมานำได้จะดื้อแล้วก็เยี่ยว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 มานะคะ นี่แหละค่ะ เอาอาหารมาให้ปลาเนาะจ้ะเนาะ คนกินแล้วก็เอามาให้ปลาพร้อม <laughs> ขอบคุณมากๆหนาวหนาวหนาวว่าซั่นว่าป้าดจังได๋คือหนาวอยู่นี่อยู่บ้านเฮาฮ้อนแล้วเด้อ ฮ้อน เริ่มฮ้อนได้3-4มื้อแล้วค่ะ เย็นกับแป๊บเดียวเย็นได้มื้อหนึ่งสองมื้อนะคะเนาะแล้วก็หลังจากนั้นก็คือ โอ้ร้อนเหมือนเดิมนะคะ เบอร์ป้าดชิ้นหนึ่งครับตัวเดียวเลย ปัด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  เอาตัดครึ่งตัดครึ่งตัดครึ่ง โอ้พี่น้องคะหลายคักหลายแหน่อีหลีเบิ่งแหน่เบิ่งแหน่พุ่นน่ะ ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเต็มๆเลยค่ะนะคะ อยู่นี่กับจุดนี้ก็หลายคือกันเด้อค่ะเด้อจุดพุ่นก็หลายคือกันนะยายหลานส่วนมาก
หนึ่งสองสาม
หนาวหนาวหนาวนะคะเนาะคุณอานะคะคุณอาข้าวแช่แม่น้องท็อปนะคะสวัสดีค่ะคุณอานะคะป้าสวัสดีค่ะ จอมจุนวาสันวานะคะเนาะ แล้วก็นะคะโอ้ยแดดดีแต่หนาวตานายวาสันวาคุณอาอีสานฝรั่งนะคะแล้วก็คุณอาข้าวแช่ก็สวัสดีค่ะคุณยายจอยวาสันแล้วก็หัวใจกอดๆมาด้วยนะคะแมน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 จ้าวาสันวานะคะเนาะคุณอาข้าวแช่นะคะแล้วก็ แม่ข้าวแช่สวัสดีจ้านะคะแล้วคุณอาจอยนะคะ แล้วก็นะคะป้าด เบิ่งคุณอาคุณอาปื๊ดพี่น้องคะเบิ่งเอาเบิ่งเอาเบิ่งเอาแดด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 ว่าซั่นว่าโอ้ยแดดก็สิเปียงแดดก็แข็งปานนั้นเนาะฮือน้ำแข็ง ขนาดน้ำเป็นน้ำแข็งเนาะโอ้ยยายหลานเข้าไปเบิ่งปาดเคาะดังปังปังปังพุ่นน่ะ <laughs> โพดเหลือบักโฮบักแตงเนาะค่ะเนาะมองหนาวก็หนาวคักหนาวแน่มองฮ้อนก็จนว่าฮ้อนเหลือลำปลาล่ำปลาเหลือนะคะฮ้อนอีหลีฮ้อนแบบสุดๆนะคะ เอาผู้ว่านให้ก็เอาแต่ที่อยากขึ้นอยากว่านนะจ๊ะเนาะขอบคุณมากๆนะคะคุณอาก็บอกว่าข่อยบ่ไป บ่สบายอยู่ว่าซั่นว่าโอ้ยตี เป็นหยังเนาะจ้าแต่ว่าอากาศมันเปลี่ยนเนาะอากาศเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเนาะบ่ว่าแต่ผู้ใดเด้อก็เป็นหวัดเป็นไอคือกันเนาะจ้ะเนาะแล้วก็คุณอาข้าวแช่นะคะกับหัวใจกอดๆมาขอบคุณมากๆนะคะแล้วก็ อดทำกับข้าวให้ยายว่าซั่นว่า <laughs> อดทำกับข้าวให้ยายโอ้ยคักเนาะเฮ็ดกินแซ่บๆเด้อ ทำกับข้าวให้ยายก่อนจ้าว่าซั่นว่าจ้าจ้าจ้าขอบคุณมากๆนะคะโอ้ยสิเสียมน้ำอาจสิเขาไปเสียมดอกได้จ้า เฮ้ยไม่ได้นะคะห้ามเอาไอ้นี่ลงให้เอาแต่ขนมลงลูกห้ามเอาของกล่องเปล่าลงนะคะขอบคุณมากๆนะคะ14 ล้านดวงตาได้จ้าเด้อนะคะขอบคุณมากๆมาเบิ่งป่านำกันเนาะจ้าเนาะปุ้ยบอนนี่บ่ สุดเป็นตะนายเลยค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งเงาดำๆพุ่นล่ะพุ่นล่ะ <laughs> สุดพี่น้องสุดสุดอยู่หันเนาะค่ะเนาะ แล้วก็คุณอานะคะอาจารย์จอยนะคะก็บ่อยากออกบ่อยากออกข้างนอกเลยว่าซั่นว่ามันหนาวมันหนาวมันหนาวคักเนาะเป็นหวัดปาด อัน คุณอาเขาแชร์ก็เป็นหวัดคือกันบ่จ้า <laughs> โอ้ย ติดกันทั้งสองเลยว่าซั่นว่าปาด นี่ละนี่ละคันเป็นแล้วเด้อจ้าเด้อนะคันเป็นแล้วมันก็สิเป็นหมดเฮียนหมดซ่านคันบ่เข้าไปหมด ทุกๆเฮียนทุกๆหลังก็บ่แล้วล่ะค่ะหลังหนึ่งมีจักคนเข้าไปเบิดนะคะเนาะจังมันจังสิออกได้นะคะคันการเจ็บการเป็นหวัดเนี่ยติดกันเฮาระวังจั่งใดมันก็เป็นคือเก่านะคะเบิ่งแป๊บเดียว สองห่อแป๊บเดียวจ้า บอกเลยว่าสองห่อแป๊บเดียวนะคะโยนเอาโยนเอาล่ะค่ะเบิ่งเบิ่งตัวเบิ่งตัว พุ่นน่ะวนวันวนวันอยู่ สุดยอดอีหลีเลยค่ะ แต่ว่าฟังพุ่นก็หลายหลายกว่าฟังนี้อีกเนาะค่ะเนาะแต่ว่าฟังนี้มันก็คือว่าแหละคนส่วนมากมันก็เพิ่นก็จะออกไปแต่ฝั่งนั้นเนาะส่วนใหญ่แล้วฝั่งนี้เพิ่นจะบ่ค่อยเอาให้กันมันปลามันก็เลยบ่ค่อยอยู่นี่เนาะค่ะเนาะแต่ว่าถ้าบอกว่าอยู่ทุกจุดบ่ก็อยู่ทุกจุดเลยจ้าเนาะค่ะเนาะ แล้วก็นะคะ โอ้ยเป็นหวัดจ้าเป็นหวัดจ้า <laughs> นะคะเนาะแล้วก็อันติดกันทั้งสองเลยว่าซะปวดหัวปวดหัวแต่มื้อวานว่าซั่นว่าคุณอาจอยว่าโอ้โหดูสิคะคุณ ปาดหลายอีหลีนะคะปัว บอกเลยว่านะคะ จุดทุกจุดนะคะทุกจุดของน้องนี่นะคะหลายคักหลายแน่นะคะเนาะขอบคุณมากๆ22ล้านดวงตาเด้อจ้าเด้อนะคะที่เขามาเบิ่งปลานะคะนำกันจ้าขอบคุณหลายๆค่ะ
เบิดเร็ว
มาเบิ่งปลาใหญ่นะคะเนาะแล้วก็ย่างอ้อมหนองนะคะ พี่น้องคะถ้าบอกปุ้ยงามคักงามแน่พี่น้องคะดอกจานบานสะพังอยู่ข้างหนองนี่จ้าเนาะค่ะมีอยู่5-6ต้นพี่น้องคะหรือ สุดยอดอีหลีค่ะ แต่ว่าช่วงนี้นะคะ พี่น้องคะดอกจานก็กำลังร่วงโรยแล้วค่ะ พี่น้องคะพุ่นเหลืองแดงเขาเอิ้นหยังส้มเต็มอยู่หั่นค่ะกำลังหล่นกำลังโรยเลยจ้าพี่น้องค่ะนะคะฝั่งพุ่นก็มีสองต้นแต่ว่ามันเป็นแบบประมาณว่าดวงอาทิตย์ไหมจ้าเพราะว่ามันส่องไปบ่ได้ส่องไปแล้วมันก็จะมืดนะคะเนาะเพราะว่าเขาเอิ้นอิหยังล่ะมัน สะท้อนแสงนะคะเนาะมันก็เลย ทำให้มืดเบิ่งพุ่นอ่ะมึงมันรอมึงมันรอ อุ้ยหัวนี่บุญบันบุญบันเลยจ้าพี่น้องค่ะมีแต่ตัวใหญ่ๆนะคะเนาะ ปาดร่างกาย คุณอาข่าวแชร์นะคะเนาะก็บอกว่าร่างกายเฮา ปรับบ่ทันแม่นจ้าแม่นอากาศทุกมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ บ่ว่าแต่เด็กน้อยบ่ว่าแต่ผู้ใหญ่เด้อจ้ะบ่ว่าแต่คนมีอายุเนาะค่ะคือกันหมดเลยปรับอากาศบ่ทันอีหลีเพราะว่าหนาวก็หนาวเกินมันผู้ใดสิปรับทันเนาะร้อนก็ร้อนเกินผู้ใดสิปรับได้เนาะค่ะพี่น้องคะแล้วอุณหภูมิของแต่ละคนก็บ่คือกันบัดนี้บางคนที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้วแฮ่งยิ่งไปใหญ่เด้อจ้าพี่น้องคะนะคะปรับบ่ทันเร็วที่สุดคือเด็กน้อยล่ะจ้านะคะ แต่ว่าจั่งใดก็ขอนะคะให้พี่ให้น้องทุกคนทุกท่านเด้อจ้าเด้อนะคะรักษาสุขภาพรักษาตัว
น้องเล่นเบิ่งซ้ายสุด
รักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ ให้สุขภาพแข็งแรงสุผู้สุคนเด้อจ้าเด้อนะคะการที่คนเฮานะคะเนาะบ่มีโรคนะคะเป็นลาภอันประเสริฐส่ำถูกเลขรางวัลที่หนึ่งล่ะค่ะพี่น้องค่ะนะคะสามี
เตะลงซ้าย
ภรรยาลูกเต้าอยู่นำกันนั่นคือรางวัลที่หนึ่งแล้วค่ะพี่น้องจ๋านะคะสำหรับ ผู้ที่นะคะกำลังกินข้าวแลงตอนนี้เด้อค่ะเด้อกำลังเฮ็ดกับข้าวกับน้ำกะนะคะโอ้ยกินเพื่อยายหลานนำแน่เด้อจ้าเฮ็ดหลายๆเพื่อยายหลานให้กินนำแน่นะคะ ทุกคนทุกท่านก็เป็นคือกันอีหลีจ้าพี่น้องค่ะนะคะบ่ว่าผู้ใดเด้อนะคะ ขนาดบ่แม่นตั้งแต่คนเฮาธรรมดาเจ้าข่อยจ้าคุณหมอเพิ่นก็เป็นคือกันเนาะเพิ่นอยู่โรงพยาบาลเพิ่นอยู่ อนามัยเพิ่นอยู่คลินิกเพิ่นก็เป็นคือกันกับเฮาเนาะจ้าเนาะหลัก ปรับสภาพปรับอากาศไม่ทันนะพี่น้องค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้องคะ บริเวณนะคะริมหนองพี่น้องคะ ตอนนี้อาหารหมดแล้วนะคะอย่าลกอย่าไม่เอาไม่โยนนะคะ ตอนนี้อาหารหมดแล้วจ้าพี่น้องคะหมดไป2ห่อนะคะ
หอที่สามอยู่ไหน
หม้อที่3หมดแล้ว นะนี่แหละค่ะริมหนองนะคะ ปะโถตัวบักใหญ่หนึ่งมันบ่อนพี่น้องเอ๋ย มึงแน่ปื๊ดถ้าบอกว่ามันกินอิ่มบ่มันก็กินบ่อิ่มหรอกค่ะเพราะมันหลายซะเหลือเกินนะคะพี่น้องค่ะนะคะก็อยู่ริมหนองจังซี่ล่ะค่ะหม้องออกกำลังกายนี่นะคะพี่น้องค่ะอันนี้ทุกอย่างนะคะอยากออกอันใดก็ได้เบิดนะคะพี่น้องค่ะเพิ่นก็ เฮ็ดไว้นะคะเฮ็ดไว้ให้คนมาออกกำลังกายเฮ็ดให้คนมาย่างนะคะพี่น้องค่ะยามมื้อแลงนะพี่น้องดอกอีหยังนี่งามงามเบิ่งนี่ขาวจูนพูนอยู่ทางเทิงพุ่นน่ะอย่าบอกเด้อว่าดอกกระยอม แม่นดอกกระยอมบ่ คาดว่าสิแม่นอยู่หรอกค่ะพี่น้องค่ะนะคะนี่ ขาวๆนี่จ้ะพี่น้องค่ะต้นนี่ล่ะค่ะนี่ ต้นดอกกระยอมแท้ๆล่ะค่ะบ่แม่นดอกกระเดาก็แล้วกัน รับรองเลยว่าดอกกระยอมเนาะค่ะเนาะโอ้ขาวงามค่ะจูนพูนอยู่พี่น้องค่ะจานผ่านเลยนะคะ จอมจุนออกกำลังกายแล้วค่ะพี่น้องค่ะนะคะพาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศยามแลงๆอยู่ริมหนองค่ะพี่น้องค่ะสำหรับมื้อนี้EP นี้จ้ะพี่น้องนะคะชมเขาเอิ้นหยังนี่ดวงอาทิตย์ตกนะคะพี่น้องค่ะตะวันตกดินเด้อจ้ะ ดวงอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้านะคะพี่น้องค่ะช่วงนี้นะเป็นช่วงแลงๆที่อากาศดีนะคะพี่น้องค่ะอากาศแจ่มใสอากาศสดใสนะคะยามมื้อแลง นะคะปูนล่ะค่ะพี่น้องค่ะดอก สวยหรือบ่สวยพุ่นล่ะค่ะสีส้มสีโอรสนะคะเต็มเลยค่ะข้างขอบหนองนะคะริมสระนะคะริมหนองเด้อเด้อพี่น้องค่ะ ดอกจานนะคะพี่น้องค่ะใกล้สิ ไหว้แล้วจ้ะพี่น้องค่ะนะคะถ้าบอกว่า มันมีแนวยี่จีรังยั่งยืนบ่มันก็บ่มีแล้วค่ะพี่น้องค่ะทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ร่วงโรยไปตามนะคะตามฤดูกาลไปตามมื้อตามเว็นมันเนาะค่ะตามวัยมันก็บ่ง่ายๆเนาะพี่น้องค่ะนะคะขอบคุณทุกคนทุกท่านหลายๆจ้าพี่น้องค่ะที่เป็นกำลังแรงใจเนาะยายหลานก็บ่เอาหลายดอกค่ะพี่น้องค่ะพาพี่พาน้องมาเบิ่งนะคะมาเบิ่งบรรยากาศยามแลงๆซื่อๆแล้วค่ะพี่น้องค่ะมาเขาเอิ้นว่าสูดอากาศที่บริสุทธิ์นะคะพี่น้องค่ะ ถ้าบอกว่ามาออกกำลังกายก็แม่นบ่ก็แม่นอยู่นะคะพี่น้องค่ะ ก็อยากให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้เห็นนำเนาะค่ะพี่น้องค่ะว่ามันเป็นแนวใดล่ะค่ะมี ในน้ำมีปลาในนามีข้าวล่ะค่ะพี่น้องค่ะทุกสิ่งทุกอย่างเนาะค่ะเนาะสำหรับหนองนี้นะบอกเลยว่าบ่เคยลงนะคะบ่เคยลงบ่เคยเขาเอิ้นหยังอะบ่เคยลงปลานะคะพี่น้องค่ะบ่เคยตกปลาบ่เคยลงปลาเพราะว่าเพิ่นห้ามเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นห้ามลิขสิทธิ์คือห้ามนะคะเพิ่นดำรงไว้เขาเอิ้นหยังล่ะ เพิ่นอนุรักษ์ไว้นะคะพี่น้องค่ะบ่ให้มันหายนะคะพี่น้องค่ะมันมีแต่เพิ่นเอามาหว่านตืมล่ะมีแต่เพิ่นเอามาปล่อยตืมล่ะค่ะพี่น้องค่ะนะจ๊ะ ถ้านะคะผู้ใดมาตกหรือว่ามาตึกหรือว่ามาหว่านแหนะคะพี่น้องค่ะก็บ่ได้นะพี่น้องค่ะมันผิด กฎนะคะพี่น้องค่ะสำหรับอำเภอวาปีนี้เพิ่นผู้ใดเห็นถ้านะคะผู้ใดเฮ็ดแบบนี้ก็คือว่าเพิ่นก็สิจับนะคะพี่น้องค่ะจับไปปรับไหม <laughs> ก็ประกาศแล้วนะคะห้ามจับปลาในหนองในน้ำจังซี่ไหมคะพี่น้องค่ะมันบ่แม่นหนองของตัวเองนะคะเนาะมันเป็นหนองของส่วนรวมนะคะพี่น้องค่ะเพิ่นก็บ่อยากให้น้ำเสียนะคะแต่ปานนั้นเพิ่นก็ยังบำบัดอยู่ค่ะบำบัดน้ำอยู่ฝั่งนั้นนะคะมีเครื่องบำบัดน้ำเสียนะคะนะเห็นบ่จ้าพี่น้องคะ ส่องไปมันอาจจะบ่เห็นเพราะว่ามันอยู่ติดกันกับ ดวงอาทิตย์ที่มันรับมาพอดีจ้าพี่น้องค่ะนะคะ พูดนะคะพี่น้องโอ้ยบอกเลยว่า ขาวเอ้ยเหลืองเออเหออยู่ค่ะพี่น้องค่ะทั้ง ดอกจันนะคะริมหนองฝั่งพุ่นนะคะพี่น้องคะมันบ่เห็นดอกค่ะพี่น้องค่ะนะคะมันจะไม่เห็นนะคะเพราะว่ามัน รับแสงนะคะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ EP นี้นะคะเด้อยายหลานก็บ่เอาหลายบ่เอามากมายดอกพี่น้องค่ะให้เบิ่งบรรยากาศนำกันเนาะค่ะเนาะ แล้วก็นะคะหลักๆแล้วก็คือรายงานตัวนะคะพี่น้องค่ะส่งงานกับบอสยูเรานะคะพี่น้องค่ะ ทุกคนทุกท่านนะคะขอบพระคุณมากๆเด้อจ้าเด้อนะคะ10 ล้านดวงตานะคะสีเลิฟสีไลท์จ้าพี่น้องค่ะนะคะ ถ้ามันบ่ค่อยบ่เห็นคอมเมนต์เดี๋ยวยายหลานกดอันนี้เบิ่งใหม่ก่อนมันบ่เห็นคอมเมนต์เนาะค่ะเนาะ ข้อความล่าสุด มันขอโทษหลายๆเลยจ้ามันบ่เห็นข้อความขึ้นเนาะค่ะเมื่อกี้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะทุกคนทุกท่านเด้อจ้าเด้อนะคะยายหลานก็เอาจัก15 นาทีนี่แหละค่ะพอแล้วนะคะเนาะพี่น้องค่ะ นี่ล่ะอุ้ยเบิ่งพี่น้องค่ะเบิ่ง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 มันบ่อนนะคะพี่น้องค่ะมันบ่อนนะมันบ่อนมันบ่อนมันได้ยินเสียงคนล่ะค่ะคิดว่าจะประมาณว่า มันได้ยินเสียงคนไหมคิดว่าสิเอาอาหารเอาเหยื่อมาให้มันกินเนาะค่ะพี่น้องค่ะมันก็เลยต้องเข้ามาหาวนว่ายมาใกล้ๆจั่งซี้ค่ะพี่น้องค่ะ บ่ว่าคนเนาะค่ะมันก็เขาเอิ้นหยังล่ะมี จิตสัมผัสนะคะพี่น้องค่ะมันสามารถสัมผัสได้นะคะว่าถ้ามีเสียงเล็กๆน้อยๆก็เท่ากับว่าฉันจะได้กินแล้วฉันจะได้กินแล้วจังซี่ค่ะพี่น้อง <laughs> นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเด้อ EP นี้ยายหลานจอมจุ้นแฟมิลี่นะคะก็ขอขอบพระคุณทุกคนทุกท่านหลายๆเด้อค่ะเด้อนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจค่ะนะคะจะผู้ใดนะคะ <clears throat> ขอให้ทุกคนทุกท่านเด้อจ้ะเด้อนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงเด้อจ้ะเด้อนะคะความเจ็บอย่าสุใดความไข้อย่าสุมีเนาะค่ะเนาะไข้กะช่วงให้เศร้าซะเด้อซะเด้อนะจ๊ะร่างกายนะคะคนเฮานะคะสุขภาพ มันต้องสำคัญเนาะค่ะพี่น้องค่ะดูแลนะคะพี่น้องค่ะให้ดีที่สุดเท่าที่เฮาสิเบิ่งได้แล้วเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะมันก็นอกเหนือจากนี้แล้วมันก็บ่มีแล้วนะคะพี่น้องค่ะใครๆก็รักนะคะพี่น้องค่ะทุกคนทุกท่านขอให้นะคะเฮงๆรวยๆปังๆกันเด้อค่ะเด้อสุดท้ายนะคะยายหลาน บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะนะคะหัวใจกอดๆนะคะขอบคุณมากๆค่ะคุณอาข้าวแช่นะคะสุดท้ายนะคะขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ love you love you ค่ะบ๊ายบายเฮงๆปังๆรวยๆจ้า บ๊ายบายบ๊ายบายค่ะคุณอาขอบคุณมากๆค่ะ love you love you ค่ะ
สร้างมือทิ้งลงไปเลย